แต้วณฐพรอวดลุคใหม่เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่มักจะโดนกระแสวิจารณ์จากชาวเน็ตอยู่เป็นประจำสำหรับแต้วณฐพรเตมีรักตั้งแต่ที่เธอประกาศคบหาดูใจกับนักธุรกิจหนุ่มไฮโซไนประไนพรประภาไม่ว่าจะทำอะไรขยับตัวไปไหนก็มักจะถูกจับตามองอยู่ตลอดช่วงนี้ทำอะไรผิดไปซะหมดถูกชาวเน็ตวิจารณ์ยับแต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจคบหาดูใจกันมาได้เกือบจะ1 ปีแล้วแฟนๆก็มักจะเห็นโมเมนต์ความหวานของทั้งคู่อยู่ตลอดเลยล่ะค่ะควงคู่กันไปดินเนอร์กัน2 ต่อ 2ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันสวีทกันสุดๆจนมีข่าวออกมาว่าทั้งคู่เตรียมสละโสดกันแล้วซึ่งก่อนหน้านี้สาวแต้วก็ยังเผยว่ายังไม่แต่งงานแน่นอนเพราะว่าเพิ่งคบกันได้ไม่นานเลยต้องรออีกสักพักนึงแต่ถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่จะบอกแน่นอนซึ่งตอนนี้เธอก็ได้มีงานในวงการทั้งละครโฆษณาพรีเซนเตอร์แม้ว่าตอนนี้จะต้องเจอกับสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดหนักก็ตามเรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวที่ฮอตและปังสุดๆแห่งยุคเลยก็ว่าได้และล่าสุดสาวแต้วเธอก็ได้ออกมาเผยภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัวจัดหนักจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม cover เป็นครูเอลล่าตัวร้ายจากดิสนีย์ต้องบอกเลยค่ะว่าสวยฟาดแรงมากค่ะทุกคนทำเอาเพื่อนๆในวงการแฟนคลับต่างก็ฮือฮากันหนักมากเพราะว่าลุคแซ่บๆแบบนี้นานๆทีจะได้เห็นหรือเพราะว่าส่วนใหญ่จะเห็นสาวแต้วในลุคสายหวานออกแนวน่ารักสดใสซะมากกว่าก็ไม่รู้ว่าหวานใจหนุ่มอย่างไฮโซไนจะได้เห็นลุคนี้ของสาวแต้วหรือยังนะคะเนี่ยงานนี้คงออกอาการหวงหนักมากแน่นอนเลยทีเดียวแฟนสาวนับวันยิ่งสวยยิ่งแซ่บขึ้นเรื่อยๆขนาดนี้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่คงอิจฉาไฮโซไนไม่น้อยเลยทีเดียวแหละค่ะ